ข่าวด่วน ทูน หิรัญทรัพย์ ถูกชกกลางตลาดคลองถม ช็อกวงการบันเทิง ทูน หิรัญทรัพย์ นักแสดงระดับตำนาน ถูกชายปริศนาเข้าชกบริเวณใบหน้ากลางตลาดคลองถม เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก พยานเผยว่า คุณทูนกำลังเลือกซื้อของ ก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งปรี่เข้ามา และต่อยทันทีแบบไม่พูดไม่จา ทำให้เจ้าตัวล้มลงบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแก้มซ้าย ตำรวจ สน.พลับพลาไชยได้รับแจ้งเหตุ และรุดเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นชายผู้ก่อเหตุถูกจับตัวไว้แล้ว และอยู่ระหว่างการสอบสวนถึงแรงจูงใจ คนใกล้ชิดเผย ทูนยังมีกำลังใจดี พูดว่าไม่ติดใจ แต่ต้องการให้กฎหมายจัดการ เหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ต่างพากันส่งกำลังใจผ่านโซเชียลกันล้นหลาม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกาย แต่มันคือการทำร้ายหัวใจของคนทั้งประเทศ ทูน หิรัญทรัพย์ คือหนึ่งในศิลปินที่คนไทยรักมากที่สุด รอฟังคำแถลงการณ์จากเจ้าตัวเร็วๆ นี้